สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Greenny Channel ก็จะเสนอลัคนาราศีกับผลแห่งกรรมตอนที่สี่แล้วนะคะ ซึ่งลัคนาได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกมาสถิตลัคนาราศีซึ่งลัคนาราศีนั้นเป็นการดูจากดวงดาวที่โคจรในระบบจักรวาลมีทั้งหมดสิบดวงด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นการดูจาก ลัคนาราศีที่ตกฟากมาว่าคุณ ลัคนาราศีไหน มีดวงดาวสถิตในภพเรือนใดบ้างซึ่งจะบอกถึงผลและ กรรมที่คุณเคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติมาส่งผลในชาตินี้เกิดมาถึงปุ๊บ ก็สามารถคำนวณได้ปั๊บเลยว่าคุณมีดวงดาวดวงไหนอยู่ในภพเรือนใด เกิดมาพร้อมบุญบารมีหรือเวรกรรมและต้องเจอเจอเรื่องของอะไรใน อนาคตข้างหน้าแล้วก็มันอยู่ที่จะส่งผลให้คุณได้รับเรื่องราวไปในตามดวงที่คุณได้เกิดมานะคะ แล้วก็ เรื่องของการเวรกรรมนั้นเป็นเรื่องของการมีจริงนะคะใครไม่เชื่อแต่แม่หมอเชื่อแล้วก็เป็นเรื่องของที่ การทำดีก็มักจะได้ดีการทำชั่วก็มักจะได้รับผลอย่างนั้นซึ่งคนเรานั้นได้รับผลไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่า ทำไว้อย่างไรนะคะ คุณเชื่อไหมคะว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากมาก เมื่อมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์แล้วกลับทำชั่วมากกว่าทำความดีก็ยิ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะ แล้วก็น่าเสียดายมากยิ่งขึ้นถ้าหากว่า ได้พบกับพระพุทธศาสนาแล้วมีโอกาสทำความดีเพื่อยกตัวเองให้เป็นอยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้นแต่กลับไม่ได้ทำอะไรเลยปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามกระแสของกิเลสการที่จะไปเกิดในภพภูมิใดนั้นมีเหตุมาจากกิเลสตัณหานั่นเองเพราะกิเลสเป็นต้นเหตุให้ทำกรรมเมื่อทำกรรมแล้วก็เกิดผลและรับวิบากกรรมที่ทำไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีก็ตามเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะให้ทุกคนได้มัน ได้มันรักษาศีล ภาวนาแล้วก็เป็นคนดีรักษาศีลห้าก็ได้มนุษย์ที่เวียนว่ายตายเกิดมาในวัฏสงสารไม่ว่าจะเกิดแก่เจ็บตายระหว่างที่มีชีวิตก็ทำความดีกรรมดีสลับกันไปคำว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เป็นเรื่องที่เราต้องเผชิญกับสิ่งที่มากระทบในแต่ละวัน ซึ่งมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเรามีสติรู้ทัน หรือมีสติรับมือมันทันหรือไม่ กว่าจะรู้เราก็แพ้เสียแล้วโกรธไปเสียแล้วเกลียดไปเสียแล้วด่าเขาไปเสียแล้ว ถึงขั้นฆ่าเขาไปเลยก็ด้วยอารมณ์ชั่ววูบนั่นคือการกระทำกรรมกรรมดีและกรรมชั่วที่แต่ละคนได้กระทำไปก็จะส่งผลในภพชาติ ปัจจุบันหรืออนาคตก็แล้วแต่ว่าจะส่งผลเร็วหรือส่งผลช้าอยู่ที่ เวรกรรมที่ทำมานั้นหนักหนาหรือว่ามีบุญเก่าสะสมอยู่มากน้อยแค่ไหนหรือ อาจจะส่งผลรวดเร็วแบบ ติดจรวดก็ได้เพราะในสมัยยุคเทคโนโลยีทันสมัยแบบนี้เป็นอะไรที่รวดเร็วมากเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนได้ระมัดระวังสติกายใจแล้วก็หมั่นรักษาศีลภาวนาไปบัติตนเป็นคนดีเดี๋ยวแม่หมอจะมีเรื่องเล่าของลัคนาราศีธนูคนคนนี้ก็เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งของแม่หมอนะคะส่วนมากแม่หมอก็จะเอาเรื่องของเพื่อนนั่นแหละมาคุยให้ฟัง เพราะว่าก็ทราบเรื่องราวของเขาเป็นส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาก็ให้ดูดวงแล้วก็เขาก็ให้ เป็นคนหมายความว่าเป็นที่ปรึกษาของเขาตลอดมาคนคนนี้นะคะในช่วงจังหวะปีนี้เขาให้แม่หมอเป็นที่ปรึกษาของเขาเป็นการส่วนตัวมาตลอดเลยเพราะเขามีเรื่องเดือดร้อนมากเลยนะคะเขาเป็นคนที่ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็มีอสังหาริมทรัพย์คืออพาร์ตเมนต์บ้านเช่าแล้วก็ ตึกแถวตึกรามบ้านช่องให้คนเขาได้เช่าอยู่ก็ประมาณตีเป็นทรัพย์สินมูลค่าก็เกือบเกือบ ตีว่าร้อยล้านแล้วกันนะคะก็คนคนนี้เขามีปัญหาเรื่องของทรัพย์สินที่ดินนั่นแหละค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาก็บอกขายอยู่ไม่ว่าจะเป็นการขายฝากหรือขายแบบประเภทว่าขาย ขาดไปเลยนะคะเขามีปัญหาเรื่องของธนาคารกำลังสั่ง ฟ้องนะคะสั่งยึดทรัพย์เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่มั่งมีสีสุขเป็นคนที่มีมุมานะเป็นคนสู้ชีวิตจากที่เขาไม่ค่อยมีอะไรเขากลับกลายมีสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เป็นร้อยล้านเลยนะคะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแค่นั้นนะคะทำงานบากบั่นต่อสู้แล้วก็จับพลัดจับผลูเป็นเพราะว่าดวงดาวของเขาส่งเสริมด้วยในช่วงจังหวะนั้นนะคะขนาดว่าเขาเริ่มต้นแล้วก็มีแบงค์มาเสนอให้ตั้งห้าสิบล้านในการที่ให้เขากู้นะคะอยู่ดีๆในช่วงจังหวะชีวิตที่มันกำลังดีไปได้สวยกำลังที่มีบุญบารมีมาแรงก็ส่งเสริมให้เขาได้ก่อตั้งเรื่องของการจัดสร้างบ้านทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างให้เขาได้เช่ากันนะคะในจังหวัดภูเก็ต แต่ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ตกต่ำของเขานะคะมันอยู่ที่บุญบารมีถึงของเขาที่เคยสร้างสมมาในอดีตชาติด้วยมาปรากฏให้เห็นตัวตนของเขาก็คือดาวพฤหัสบดีเป็นตัวตนของเขาแล้วก็ไปอยู่ในเรือนพันธุพันธุเป็นเกษตราธิบดีนะคะมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวเกตก็มีความผันผวนผันแปรเขามีเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างความมั่นคงในเรื่องของบ้านเรือนให้เช่าเหมือนที่แม่หมอเล่าให้ฟังนะคะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็มีความผันผวนมีดาวเกตอยู่ด้วยมีการผันแปรมีความไม่แน่นอนนะคะช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ชีวิตของเขานั้นขาลงแล้วก็เขานั้นเป็นคนที่ จะได้เรื่องของมรดกหรือเรื่องของการ รายได้มาจากการที่เขาต้อง ทำด้วยความเหนื่อยยาก ต้องมุมานะในเรื่องของการทำงานแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาอาจจะได้มาด้วยความ เป็นมรดกนิดหน่อยนะคะแต่เขามาต่อยอดจนได้มากมายขึ้นแล้วก็เขาก็จะเป็นคนที่สามารถสร้างลาภผลได้จากการที่ เรื่องของการติดต่อสื่อสารเรื่องการพูดจาเจรจาการค้าขายอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มันมีการพลิกโผพลิกผันด้วยเพราะว่าใน เรือนของลาภะนั้นนะคะมีดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็เป็นเรือนลาภะแล้วก็เรือนอริ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีมีลาภผลที่มั่นคงแต่ว่าก็มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นได้แล้วก็ ลาภผลนั้นก็มาจากการติดต่อสื่อสารสื่อสารนะคะมาจากการที่เขา ร่วมมือร่วมแรงทำงานในเรื่องของธุรกิจแต่ก็มีดาวมฤตยูอยู่ด้วยมีการพลิกโผพลิกผันไม่แน่นอนไม่สามารถคาดเดาได้ซึ่งช่วงจังหวะชีวิตที่ผ่านมามันเจริญรุ่งเรืองอยู่แต่มาช่วงจังหวะชีวิตตอนนี้เขากำลังจะโดนยึดนะคะทรัพย์สินมรดกหรือทรัพย์สินที่ดินของเขาประมาณร้อยล้านนั้นกำลังจะตกเป็นของธนาคารเขาก็เร่งขายนะคะตอนนี้ขายทั้งขายฝากทั้งขายขาดใครสนใจก็ติดต่อแม่หมอได้นะคะแม่หมอก็อยากจะรับเป็นนายหน้าด้วยนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ แม่หมอคงจะได้หลายสิบล้านนะคะถ้าขายให้เขาได้ใครสนใจติดต่อแม่หมอนะคะเป็นทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างอยู่ที่ป่าตองและก็ ที่ภูเก็ตนะคะป่าตองทั้งหมดเลยนะคะมีบ้านบ้านสองสามหลังบ้านเป็นหลังๆนะคะหลังใหญ่ๆแล้วก็เป็นห้องแถวประมาณสามสิบห้องและเป็นบ้านจัดสรรด้วยใครต้องการจะนำไปลงทุนนำไปต่อยอดนะคะตอนนี้เขาเก็บค่าเช่าอยู่เมื่อก่อนเขาเก็บเดือนละ สี่พัน บ้างอะไรบ้างตอนนี้ก็ลดเหลือประมาณ สองพัน แล้วนะคะช่วงนี้เขาก็ได้ประมาณเดือนละแสนกว่านะคะค่าเช่าต่อเดือนที่เขาได้นะคะเดือนละประมาณแสนกว่าบาท แต่ในเรื่องของภพเรือนเห็นไหมคะ ที่ดาววินาศนะดาวหนึ่งดาวสุภะนั้นมาอยู่ในภพเรือนวินาศนะความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองของเขามาอยู่ในเรื่องของความเสียหายแล้วก็มีดาวสี่อยู่ด้วยดาวสี่คือปัตตานิคนรักคู่ครองหรือหุ้นส่วนแล้วก็เรื่องของการงานการงานของเขาที่ทำนะคะที่ความมีความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองนั้นก็มาอยู่ในภพวินาศนะก่อเกิดเรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ที่ดวงของเขากำลังตกเห็นไหมคะว่ามันเป็นไปตามเรื่องของดวงดาวที่มันกำเนิดถือกำเนิดมาพร้อมกับตอนเวลาเกิดเรียบร้อยแล้วมันจะส่งผลให้ไปในลักษณะของตอนเป็นแบบลักษณะแบบนี้แต่มันอยู่ที่ว่าช่วงจังหวะชีวิตว่าจะเป็นชีวิตจังหวะไหนนะคะ นั่นแหละคือการที่ว่าเราดูลัคนาราศีเกิดที่เป็นเรื่องของผลแห่งกรรมและกรรมที่เราเคยทำมาตั้งแต่อดีตชาติซึ่งเราไม่รู้ว่าเราเคยทำกรรมอะไรไว้แต่มันคือเรื่องของเวรกรรมแน่นอนที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็เป็นคนที่ปกติเป็นคนดีด้วยแล้วก็หมั่นปฏิบัติธรรมถือศีลก็สวดมนต์สวดมนต์ได้โดยไม่ต้องดูหนังสือเลยนะคะเขาเป็นสวดมนต์เป็นปีๆเลยนะคะแต่ทำไมเขาถึงมีเรื่องแบบนี้นั่นเป็นเพราะว่าในอดีตชาติภพที่ผ่านมาแม่หมอเชื่อแบบนั้นว่าเขาเคยทำอย่างใดอย่างหนึ่งไว้ในเรื่องของการวินาศนะที่มันก่อเกิดซึ่งในชาติภพนี้มาก่อเกิดกับเขาเ, เรื่องของแบบนี้ใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะแม่หมอคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์ในเรื่องของเวรกรรมเรื่องที่มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็แน่แท้แน่จริงซึ่งในภพของกระดุมพระที่ราศีมังกรนะคะมีดาวสองอยู่ข้างในดาวสองนั้นก็คือภพมรณะเพราะฉะนั้นรายได้ของเขาก็จะสูญเสียเสียหายแล้วก็สูญสิ้นแล้วก็รายจ่ายของเขาเห็นไหมคะการงานของเขาวินาศนะแล้วก็ความสุภะความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองที่เขาเคยมีมาก็มาวินาศด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมออยากให้ทุกคนนะคะ ได้หมั่นรักษาศีลภาวนาหรือไหว้พระสวดมนต์ก็ได้การสวดมนต์ทุกวันเป็นมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเป็นการบำเพ็ญภาวนาอย่างหนึ่งทำให้จิตบังเกิดกุศลได้ง่ายทำให้ใจสงบสุขแล้วก็เป็นการที่ถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาเป็นบุญที่ได้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้เพื่อป้องกันภัยวิบัติเพื่อความสำเร็จในทรัพย์ ทรัพย์สมบัติทั้งปวงเพื่อให้ทุกข์ต่างๆได้หมดไปเพื่อเป็นการกำจัดภัยต่างๆและเพื่อบรรเทาความเจ็บป่วยต่างๆได้ด้วยนะคะสวดมนต์เสร็จแล้วก็อย่าลืมแผ่เมตตานะคะ แผ่เมตตาในการให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับลูกหลานบริวารคนรอบข้างแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะคะอานิสงส์ของการที่เราแผ่เมตตานั้นก็มีสิบอย่างด้วยกันก็คือหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของมวลมนุษย์ทวยเทพเทวดาพิทักษ์รักษาไฟยาพิษศัตราวุธไม่กล้ำกลายแคล้วคลาดจิตเป็นสมาธิเร็วผิวหน้าผ่องใสทำให้มีสติก่อนตายศัตรูจะกลายเป็นมิตรถ้ามีเวรมีกรรมก็จะหมดเวรจุดหมดกรรมถ้าถูกเบียดเบียนก็จะพ้นจากการถูกเบียดเบียนถ้ามีทุกข์ก็จะตายจากความทุกข์นั่นคือลักษณะของการที่เราสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่เมตตานะคะก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่สิ่งที่ดีเข้าสู่ชีวิตนะคะขอให้หมดทุกข์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้มั่งมีสีสุขมีเงินทองมั่งคั่งสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ใครต้องการดูดวงส่วนตัวมีคำอธิบายใต้คลิปหรือจะ แอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ตามหน้าจอนี้ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ